รีบมาหน้าแรงเขาดีก็มันจะได้เคลียร์เขา จะได้ยังไงจะได้บอกเขาเร็วๆรีบมาพอก่อน
ผมครับ
เราเลิกเล่นกันไหม
เล่นปืนได้ด้วยเหรอพี่
เล่น
ให้หมดเลย
เล่นหมดเลิกเล่นธนาคารก่อนไหมไป
แล้วแต่
เลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเล่นธนาคารไป
พอแล้วธนาคารไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ยมันไม่ได้เหี้ยอะไรหรอกมึงเอาแก๊งก่อนไหม
ไปปรับไปพี่
ถ้ามึงเลิกธนาคารกูจะไปเอาของกูบ้าง
ไปครับไปเลยครับพี่
1220
ไปไหนอะครับ
เจ๊ขับคันนี้เลยขับรถไป
แกแลนไหนวะ
ไม่รู้ทางมัน
เอาไปเลยเหรอ
พี่ปะมาวันนี้
แลนเทียนี่คือแลนอะไรวะ
แลนดีเมเก่า
เขียววัดเขียววัด
นี่ไงเนี่ยพูด
ตีกันอีกแล้วเว้ยเจ๊เขาตีกันอีกแล้วเว้ย
ใช่เหรอคือมึงเหรอ
เออ แลนเทียมึงเคยตีกันด้วยตีเขาปะ
ตอนสมัยก่อนก็ตีนะ
ใช่เหรอ
เออ
สู้มึงได้ปะ
ไม่ได้
โอ้โหมึงโหดขนาดนี้เลยเหรอ
พูดไม่ได้ไม่ได้
เขาบอกมึงตัวตุยนี่
ไอ้ตุย
ที่มึงโหดเพราะว่าน้องๆแบก
คุยกับผมเหรอ ใครคุยกับผมครับ
พวกขับรถกระบะแม่งนิสัย
อะไรนะครับ ไอ้จุ๋มมึงกูว่าไปเปลี่ยนรถเถอะไอ้เหี้ย
เต่าไอ้เต่า
ไม่ได้เกี่ยวอะไร
กลับมา
ก็เราเลนอยู่แล้ว
เมื่อกี้คุณกิตเขาคุย
เขาอยู่กันอีกฝั่ง
ไม่รู้
เขาเซตปืนไว้บนหลังคานะ
คนไหนวะคุณกิตอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ใครปืนบวก4บวก5
ไม่พวก
มันก็อยู่บนรถเลย
ไม่ได้เมิน
พวกมึงลงไปดิเดี๋ยว
เสียงมันดังในวอล
นี่ขึ้นไปตึกฝั่งข้ามได้นะพวกบวก5
ไอ้จุบลง ไอ้แป๊บนึง
ไปคุยดีกว่า
ไอ้จุก
สุดท้ายแม่งแทงสุดท้าย
ผมว่า
ไม่รู้อะ
เขา
แทงคืนมาพี่สมมติ
ไหนอะ
ดูพูดเคลียร์นะ
พี่หวัง
กิตคนไหนอะ
ลอง
พี่หวังอยู่ไหนวะ
เรามีโปรเทคเรามี
พี่หวังอยู่ไหนพี่หวังเปิดรถให้หน่อยพี่เปิด
รอเลยคุย
คุยก่อนพี่ถ้าเกิดเขาแทงเราต้องสวนไหมหรือไม่ต้องสวน
ยังงานต้านนะ
รอเลย
พี่ลูกพี่น้องมันถามว่าถ้าเขาเปิดแทงลูกพี่ให้พวกผมสวนเลยใช่ไหม
สวนไหมครับหรือไม่ต้องสวน
ไม่ต้องก็ได้ครับ
แป๊บนึงได้ไหมครับบัตรแคสครับ
ไอ เราคุยกันก่อนนะคือมึงอยากเล่นไหมมันวันเนี้ยมึงอยากเล่นไหมมัน 3 ทุ่มครึ่ง อ่ะจบมัน5ไฟ 5M อยู่แล้ว แต่ใจพวกมึงอยากเล่นไหม
ผมเล่น
ใครติดอะไรไหม
ผมอยากเล่นผมอยากเล่น
มึงคุยกันก่อนนะ
ผมได้หมดพี่พรุ่งนี้มีสอบ
แต่ว่าเล่นมันถ้าเล่นมีแผลกันกับเขานะเขาสู่สีดำนะ มีแผลนะ
จากที่มันมาคุยเนี่ยมันก็เหมือนจะมาหาเรื่องอยู่แล้วนะผมบอก
อันนี้ลองคุยก่อนไหม
เขามาหมดเลยตอนแรกอะ
คุยกับแม่หน้างานอ่ะพี่ลองคุยก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวผมรอฟังกันอ่ะ
เพราะว่าถ้าแบบว่าอย่างนั้นนะขอให้เรื่องใหญ่ๆกว่านี้ไหมก็จะผิดใจกันอ่ะ
ได้
เออมัน
ใจเลย
ก็มีหลายแก๊งนะที่มึงฟังก่อน มึงเข้าใจพี่อยู่เนาะเพราะว่าหลายแก๊งนะ ที่แบบว่าอยากเล้าเราอยากซื้อเรื่องเรากลางวันก็มีไม่ใช่หรอช่วงเช้าอ่ะ ถูกไหมใครอะที่โดนอ่ะ ก็รู้อยู่นี่ หลายแก๊งนะ ไม่ได้อันนี้เราไม่ได้กลัว
ฮัลโหลครับ
แค่
ฮัลโหลครับคุณกิต
อยากให้คิดดี
คุณกิตครับเมื่อกี้คุยกับผมใช่ไหมผมขอโทษแล้วผมไม่ได้ยินเสียง
ไม่ทำอะไรพี่
ผม
ๆถ้ามันเอาถ้ามันดี
อะไรนะครับ
แต่ถ้ามันไม่ดีก็
ให้เล่นปืนบนรถไว้เลยครับ
ต้องเล่นแค่นั้นเอง
โอเคครับได้ครับได้
เอาในเวนะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
พี่ตอนเมื่อกี้พี่ตอนว่าไงนะครับ
เดี๋ยวมาเสียงวอลมันดังเว้ย
ไม่ขอโทษเฉยๆเราชุบพี่ไง
ดูดิ
อ๋อผมไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร
ครับขอบ
โอเคครับ
มันดูหึมเลยโรงแรมตะบันเนี่ย
ยิงแม่งเลยดีกว่าผมว่าเปิดแม่งเลยดีกว่าไม่สนหรอกไอ้เหี้ยเรายิงแม่งอะไรไอ้เหี้ยเลยขับหนีอ่ะยิงแล้วขับหนีบอกผมไม่เกี่ยว <laughs> แต่ผมได้หมดนะผมอยากผมเล่นได้หมดแหละ
แม่เองเก่งเนาะทำแฝดได้สี่คนเนี่ยอุ้มได้สี่คน
พ่อเก่งพ่อเก่งน้ำเยอะน้ำเยอะ
พ่อขยันพ่อขยันพ่อขยันแม่เองนี่มันเก่งจริงนะมีทำให้ปั๊มแฝดได้ทั้งสี่คน
ก็กลัว
มึงไปเอามาจากไหนเนี่ย
มันมาเองไอ้สัตว์กูไม่ได้เอามา
ผมชื่อจุก
โอ้กูไม่มีลูกอย่างนี้หรอกก็ลูกกูอย่างนี้กูจะตบปากให้ด้วย
พ่อพูดงี้กับลูกเหรอ
พี่ปาบัตมาแล้ว
ครับ เอออันนี้พี่ถามก่อนได้ไหมมันขอบตรงๆเลยเดี๋ยวพี่ฟังทั้งสองเลยได้ไหมอันนี้พี่ขอถามก่อน เรื่องแรกอะเกิดจากอะไรที่แบบบัสถึงแบบขาใจเลยแบบ มันเลยมีเรื่องกัน
เรื่องที่รอบก่อนอะคือมันมีเรื่องชนรถมาหลายรอบแล้วพี่เหมือนเขาอะชนรถใช่ไหมครับแล้วก็มาดูพวกผม แล้วพอรถเป็นแก๊งเทียร์ก็ขับไปเลย ไม่ขอโทษแบบก็คิดว่าอ๋อก็แก๊งเทียร์
อันนี้รอบก่อนรอบก่อนคือรอบนานแล้ว
พี่ตอนครับผมขอเสริมได้ไหมคืออย่างนี้ครับมันหลายรอบแล้วครับพี่ตอนแบบ
เข้าใจ
เหมือนกับพี่กับพี่เปาอย่างนี้แบบพวกผมก็เป็นพี่พวกผมเสมอแต่แบบเหมือนเด็กในแก๊งแบบคนใหม่ๆเลยเหมือนพอได้มาใส่สูทแล้วแบบเหมือนทรงพลังอ่ะ
อ๋อครับโอเคเข้าใจ แล้วก็มีเรื่องอะไรอีก
เอ้ยเงียบก่อนดิวันนี้เรื่องใครอ่ะมึงมาเล่าให้พี่ต๊อดฟังดิ เอ๊ะพี่เบสมึงเล่าให้พี่ต๊อดฟังหน่อยเบส
สวัสดีครับพี่ต๊อดคือ
ครับครับ
ไอเรื่อง
พี่เมฆมานี่พี่เมฆมานี่
เห็นน้องบอกว่ามีปัญหาเรื่องงานร้านถูกไหม
พี่มาเล่าเรื่องพี่ละ
เหมือนเขาจะแบบว่าเหมือนจะรีบขับมาเพื่อให้เวลาทันนะครับแต่เขาอ่ะเหมือนจะไม่ทันแล้วเขาก็ขับมาชนผม แล้วผมก็ไม่ได้ยินขอโทษครับ
ใจ
แล้วผมก็ถาม คนที่มาจับลุกนั่งอะครับว่าไอคันเนี้ยมันประมูลผมชื่ออะไรนะบุคติว่ามาทันไหมเพื่อนเขาก็บอกว่าไม่ทันแต่พอผมจับคู่เจอเขาเพื่อนเขาก็ลงมาเล่นครับพี่ต๊อด
อ๋อเข้าใจแล้วก็คือมาไม่ทันแต่ว่าพอจับคู่ก็เดี๋ยวเห็นเพื่อนเขาลงมาเล่นด้วยถูกไหม
ใช่ครับใช่
ไอ้คนไหนอะขับบุคติอะ
ตรงกับพี่รอน
รอนกับฮัลโหลใช่ไหม
พี่ตอนครับเอางี้ผมขอเจ้าตัวน้องออกมาคุยได้ไหมแบบ
ได้
ไม่ใช่พี่ออกมาคุยแทนนะ
ได้
พูดเลย
ลองคุย
ก็คือตอนนั้นที่ผมไม่ได้มีเจตนาชนครับแต่ว่าที่ผมขับมามันมองไม่เห็นคนยิงครับมันถนนโล่งเลยครับ พอเห็นอีกทีก็คือตอนชนไปแล้วแล้วผมเห็นตัวคนที่ผมชนครับ มันอยู่ข้างรถครับผมก็เลยขอโทษไปแล้วครับ
เอเบสมึงได้ยินปะตอนเขาขอโทษ
ไม่ได้ยิน
ผมไม่รู้มันภาพไม่ตรงหรืออะไรพี่ แต่ผมขอโทษไปแล้วจริงๆครับ
แต่น้องขอโทษไปแล้วครับเพราะว่าในผมอยู่ข้างๆน้องครับแต่ว่า ในมุมผมคือ ผมก็ไม่เห็นพวกพี่เหมือนกันครับแต่ว่าเห็นแค่ตอนที่แบบว่าเหมือนตัวมันปลิวไปแล้วเหมือนน้องมันขอโทษจากอารมณ์เหมือนขอโทษตรงนู้นแต่ว่า พี่อยู่กันตรงนี้ครับแล้ว
คือผมเข้าใจนะครับแต่แบบมันหลายรอบมากๆแล้วครับเหมือนแบบ พอไม่
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ใครชน
ใครแม่งขับเบฟชนวะไอ้เหี้ย
ขับออกมาดิ
เหมือน
ควยมึงจะไปวิ่งไปมึงก็ขับดีๆดิน้อง
พี่เปาเนี่ยเหมือน
ไอ้เหี้ย
มีอาการมีพลังอ่ะ
ลงแดงเหรอไอ้เหี้ย
เป็นไรหรือเปล่า
แค่ใบกระท่อมมัดเดียวไอ้ควย
เอางี้ เอางี้ได้ไหมเอางี้ได้ไหมครับคือ มันก็ไม่เข้าใจอยู่มันอาจจะมีหลายหลายอย่างแบบที่แบบว่าแบบแบบชนหลายรอบคืออันนี้มันเป็นเซตใหม่ด้วย
หน้าแลนด์เมืองนั่น
พี่โดนยิงบนหลังคานะ
ผมโดนยิงลานสเก็ตเขาเรียกคนมาซ้ำแล้วเนี่ย
บัสอยากเล่นไหมล่ะ
เปล่า
อะไรนะพี่ต่อ
ไม่บัสอยากจะเล่นไหม
ผมโดน
อยากเล่นครับพี่อยากเล่น
อยากเล่นก็ใส่เลยกลัวอะไร
เฮ้ยรถกูอยู่ไหนวะกูขอยืมรถหน่อยดิไอ้น้อง
เรามาก่อนเรามาก่อน
นี่คุณรถมาพี่
หน่อยบนลานสเก็ตมาช่วยแก้หน่อย
เพื่อนด้วยเอ็มดีชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เอาลานสเก็ตคนนึงปืน ไปพี่หนีไปดิหนีไป เดี๋ยวพี่ออกนะดิ
มันที่บนรถอ่ะเอามันที่บนรถอ่ะ
ผมยิงไฟนะผมมายิงไฟนะ
ปืนบนรถนะปืนบนรถนะ
พี่หนี
โดนเยอะมึงดึงศพเพื่อนหน่อยดึงศพเพื่อนหน่อยน้อง
เพื่อนจะโดนเอาออกเพื่อนจะโดนเอาออกมึงเห็น
ยิงมันดิยิงมันดิ
เอารถดีๆให้กูหน่อยได้ไหมวะน้อง
ควายมึงเสี่ยวอย่ามาวัดไอ้เหี้ยคนละเชิงไอ้เหี้ยปืนกูเล่นมาก่อนมึงไอ้ควายเสี่ยวไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมา
ไอ้เหี้ยไม่ได้แข่งทีควายเอ้ยไอ้สัตว์
ลั่นไปน้องลั่นไปน้องเดี๋ยวกูยิงให้ ลั่นไปน้อง โอ้โหรถกูพังอีก
ควายคนละระดับควายเด็กเหี้ย
ดูศพออกหน่อยดูคนดูศพออกหน่อยที่มา ต้าไหนกันเยอะ
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
เอาศพออกเรื่อยๆเอาศพออกเรื่อยๆเอาศพออกเรื่อยๆฟังเสียงกูเอาศพ
หัวอะไรโง่ หัวอะไร
คุยในวอลหน่อย
ฟังเสียงกูเอาศพออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยรถให้กูดิ
ไอ้กาไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้หมา
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยฉายควายเหี้ยเห็นเพื่อนตายไหมเห็นเพื่อนตายไหมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเห็นไหมหยิบเพื่อนเนี่ยหยิบเพื่อน
สวยชนกูไปดิดอกชนกูออกไปดิ
ฆ่าเสร็จแล้วศพออกฆ่าเสร็จ
บีฝั่งเบบีเพื่อนโดนเอาออกฝั่งเบบีบี มาเอาหน่อย มาเอาเพื่อนฝั่งเบบีบีหน่อยเร็วเร็วเร็ว
หวยเอ้ย
ให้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 เบรกให้เบรกให้เบรกให้
กูโดนชนกูโดนเฮี้ยงหนาเนี่ย
จับนะเดี๋ยวพี่ไปซ่อมรถก่อนนะพี่ออกมาซ่อมรถได้เนาะ
โอ้ยสัตว์
ควายมึงเหี้ยเสี่ยวกูขอตีลูกหน้ามึงได้ปะขอตีลูกหน้ามึงได้ปะเหี้ยไอ้ควายเหี้ยกากควายเหี้ยแก๊งเสียตลอดไอ้ควายเอ็มดีแม่ว่าตู้ไม่ได้เหี้ยกาก
แก๊งตั้งอาชีพไอ้เหี้ยแก๊งตั้งอาชีพ
เสี่ยวเหี้ยเสี่ยวไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยแก๊งตั้งอาชีพ
เป็นมีดยัดเป็นมีดยัดเป็นโมโนเป็นมีดยัดโมโนโมโน
โง่โดนกูเก็บสองไอ้ควาย
เป็นมีดยัดเป็นมีดยัด
โคตรกากไอ้เหี้ย
ไม่ไร
ตอตตีอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
เราตั้งใจจะเล่นนะ
เสียตลอดเลยเหรอ
ร้อยอันนี้เราไม่ตั้งใจจะเล่น
เสียตลอดไอ้สัตว์
ครับไม่เป็นไรสุดท้ายมันไปคุยสภาไง
โดนกูดักล่างไอ้โง่โดนกูดักล่างไอ้โง่โดนกูดักล่างไอ้โง่ เสียตลอดเหรอไอ้สัตว์ แรกเลย
หลังตรงสระน้ำตรงสระน้ำตรงสระน้ำมาชุบดิมาชุบเพื่อนดิมาชุบเพื่อนดิ
เออมาชุบเพื่อนตรงสนาม
โคตรกากไอ้เหี้ย
กำลังวนไปยิงให้กำลังวนไปยิงให้
นู่นน่ะหนองฟานไหนควายเจอกูหนองฟานไอ้น้อง เจอกูหนองฟานไอ้เด็กเหี้ย
กำลังวนไปยิงให้นะกำลังวนไปยิงให้
ชบอยู่ชบอยู่ชบอยู่เต็มเลย
คนมึงมาซ้ำมาที่ข้างหลัง
มึงฟังนะไอ้เหี้ยมึงฟังกูนะไอ้เหี้ยมึงอะกระจอกไอ้เด็กเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหัวไหมพรมไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวใส่หมวกหาเหี้ยอะไรสัตว์เดี๋ยวกูตีรูปหน้าให้หน่อยไอ้เด็กเหี้ยไอ้กระจอกแก๊งมึงนี่ตัวเสี่ยวเลยตัวเลียอะไรเหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกเดี๋ยวเลียตีนกูเลยสัตว์เลียตีนกูไอ้สัตว์เลียตีนกูไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เด็กเหี้ย ตัวเสี่ยวเลยสัตว์
ขอคนนึงมาซ้ำหน่อยลานสเก็ต
ส่วนน้องชาเจลเจียโมเยล หนองฟ้าน่ะควาย เฮ้ยเรามอไอสัตว์ขับรถวนเหรอ กูจับอยู่นะกล้องกูจับอยู่นะเรามอไอสัตว์ ควาย เฮ้ยเรามอเว้ยดูขับวนใหญ่เลยเฮียเฮ้ย มารับหน่อยดิเฮีย ควาย เดี๋ยวดูฟองก่อน ไหวปะ ตึงแรงเป็นไงบ้าง
ไหนอะศพอยู่ไหนอะศพเพื่อนอยู่ไหน
โหเฮียไปกูโดนด่าฟรีแน่นอน
หลังแล่น
เติมดิหลังแลน
อยู่ไหนกันครับอยู่ไหนกัน
หลังแลนเจ็ด
โอเคครับ
หลังแลนน้ำเงินอ่ะไอ้บ่อสระน้ำอ่ะ
ไปรับป้าเดี๋ยวต้อมรถตับ
มาลาเดโจเพื่อน ไปกูโดนด่ากูโดนแรปแน่
เฮ้ยพี่แลนเอ้ยพี่แลนพี่แลนออกเลย เจอเซอร์ออกเลยพี่เซอร์ออกเลยพี่เซอร์ออกจากตรงนี้
ไอ้จุกมาได้จุกมารับดิเพื่อน
พอแล้วกูออกแล้ว
ไปหลัง
เฮ้ย
อยู่หลังแลนนะพี่
สระน้ำไง เพื่อนเลย
เอาเพื่อนเลยอ่ะโอเค
ถอดหน้ากากก่อนไอ้เหี้ย เออว่าไงเพื่อนอยู่ในซอกเพื่อน
ลายรถฝรั่งเศสอ่ะ
ไหน
เนี่ยกูจอดอยู่กลางทางเนี่ย
เออเห็นแล้วเพื่อนสีส้มป่ะ
เออเนี่ย
โอเคเพื่อน แล้ว
มีไงรับไหม
อ่ะ เฮ้ยไปสภาดีกว่าเพื่อน
เราสภา
ไปเอาศพมันไปสภาป่ะล่ะ
ศพไป
กูมีศพอยู่อ่ะกูทิ้งไปตรงซ้ายมือ
เอาไปได้เหรอ
ไม่รู้อ่ะก็มีเรื่องกับเราไอ้เหี้ย
ดูเพื่อนเราโดนด่า
แล้วเราก็ฟอร์มแบบว่าเราก็ฟอร์ม act เราก็ฟอร์ม act รัฐสภาบอกไอ้เหี้ยมึงแพ้กูไอ้น้องเนี่ยกูศพมึงมาอะไรเงี้ยฟอร์ม act อะฮาปั่นมันอะ <laughs> ขับเลี้ยวขวา ขับตรงไปตรงไปดิซ้ายมือเออตรงไปจอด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  ไม่มึงจอดสิมึงข้างหลังมาก็ ขับลงมา นี่ไงเนี่ยข้างหน้าเนี่ยตรงไปตรงไป อ๋อหมอช่วยได้เหี้ยหวยเหี้ยเออ วันนี้ไปหาปั่นวันนี้เพื่อน แล้วก็แบบฟอร์ม act ในสภาบอกไอ้เหี้ยมึงแพ้กูไอ้น้องอะไรเงี้ย
เดี๋ยวกูดูไปแอบฟังกูพาไปแอบฟัง
กากจังวะ
ไปรู้ป่ะทำไมถึงแพ้เพราะมีบอสนี่ไงไหวอ่ะ
มา ไอ้บัส มามีคนบอกมึงเลียเพื่อนมึงว่าไง
ก็แผลบ แบบ ไม่ต้องมาบอกเลียหรอกครับตัวมึงไม่เลียมั้งเข้าแก๊งมาไอ้เหี้ยมาด่าเลียตัวมึงไม่เลียเลยมั้งเข้าแก๊งมาน่ะ พี่ครับอันนี้ครับผมจะทำดีครับอันนี้ครับไอ้ควายไม่เลียเลย
วาสนาหรือตัวปัญหาเนี่ยเพื่อน
ควายกูเลียครับอย่างน้อยกูเลียกูได้ดีครับไอ้ควายไม่เหมือนมึงเลียแล้วไม่ได้ดีควายเหี้ย ควาย
ไอ้บัสรถใครวะอันเนี้ย
ไหนรถไหน
เนี่ย
ผมเองครับ
อย่างน้อยกูเลียจนกูทำแก๊ง
มันสงสัยอ่ะ
เออก็สงสัย ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อยู่ใบดุมไอ้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่คอนดาเนี่ยสงสัยนี่โดนส้นตีนนะไอ้เหี้ยควาย
ไอ้เหี้ย กูสัญญาเลยนะถ้าพวกกูเยอะกว่าที่ดอยนะเอาแม่งจริงอ่ะ ไอ้เหี้ยน่าสงสัย
ไอ้เหี้ย
เอ้าไม่มีเราอยู่ในบอลสองคนเนี่ย
ที่ได้อยู่
แย่ทำไงวะแย่เราจะช่วยมันยังไงวะช่วยไม่ได้ไอ้เหี้ยเชื่อกูว่ากูอยู่หน้าแลนด์มันกูเล่นได้แค่40 frame rate ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
ตีไม่ตายอ่ะเออตีแม่งเต็มหัวไม่ตายอ่ะ
ไม่เฮียเมื่อกี้เราไปถิ่นมาไงเพื่อน
เออ
คำนี้มาเลยมังกรพันถิ่นจะสู้หรือจะสู้งูดินเจ้าที่อ่ะไอ้เฮียขู่อ่ะ
เขาจะเรียกว่าวะหรือเราต้องเรียก
ไม่รู้เพื่อน
บอกเขาว่าบอกเขาจะเรียกว่า
ตาตอดไปไหนตอนแรกตาตอดยังอยู่นะวอ ผีชีพมาล่ะเพื่อน
พี่เชี่ยพี่ก็ตายแต่ให้เขาเรียกให้ว่าจะได้ไม่นอนนาน
อ่ะดิ
เอาปะ
ยังไงก็ได้เล่นอยู่แล้วเพื่อน ยังไงก็ต้องได้ตีอยู่แล้วเพื่อน เรียกเลย